เมื่อผมต้องเอาชีวิตรอดบนโลกใต้ดิน ผมจึงต้องทำฟาร์ม ผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ช่วยกดติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง description เลย เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และตอนนี้ผมก็อยู่เกม Minecraft นะครับ และเราก็อยู่กับ map โลกใต้ดินของเรานั่นเองนะ โอ้โห นี่ผมก็เพิ่งกลับมาจากบ้านเลยนะ แล้วก็มาเล่นมาอัดเกม Minecraft ต่อนะ <laughs> เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงปะ นี่เสียงฝนตก เสียงฝนกำลังตกเลยเดี๋ยวขึ้นไปดู โอ้โห แจ๋วนะเดี๋ยวขอนอนก่อนเดี๋ยวผมว่าผมก็น่าจะได้อัดคลิปโลกใต้ดิน สักคลิปหนึ่งแล้วก็จะไปเที่ยวต่อนะ <laughs> แล้วต่อจากนั้นก็จะอัดคลิปในมือถือนะครับ ลงให้คุณผู้ชมได้ดูนะ โอเคและบอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยว จะหาว่าผมทำคลิปไม่สนุกเหมือน เล่นในคอมนะก็มันก็จริงนะเล่นในมือถือผมแบบ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีอะมันไม่โอเคเท่าไหร่นะแต่ก็อยากจะอัดคลิปไงเล่น Minecraft อะไรเงี้ยแต่พอได้เล่นในคอมแล้วมันก็รู้สึกสนุกกว่าเดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกันโอ้ ยังนอนตอนกลางวันไม่ได้ถ้างั้นเราขึ้นไป จัดของข้างบนดูหูย ดูอันนี้คือ น้ำที่ผม ไปเอามาเดี๋ยวผมคิดอะไรออกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาจากตรงนี้ เนี่ยมาใส่ตรงอุ๊โอ้โอ เห็นแบบนี้ นี่เราก็วางไว้นี่ นี่เราจะทำการปลูกข้าวทำฟาร์มนะ นี่เดี๋ยวเราเอาน้ำตรงนี้มาอีก โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใช้ อันนี้ อะไรวะ โฮใช่โฮเดี๋ยวคราฟโฮก่อนมีปะโอ้มีแล้ว นี่เลยขุดเลยเดี๋ยวผมเตรียมซีดไว้ด้วย ไป พร้อมลุย เอ้ย จึ๊บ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  เฮ้ยแล้วก็ปลูก จึ๊บจึ๊บ เฮ้ย สุดยอดครับผม จึ๊บจึ๊บเดี๋ยว EP นี้เราก็มาทำฟาร์มแล้วกันนะ ง่ายๆ ทำคลิปง่ายๆนะ จึ๊บเฮ้ยทำไมมันแห้งวะ อ๋อนี่ไงกำลังเปียก น้ำเลย เดี๋ยวเราต้องไปหาซีดมาเพิ่มนะ นี่ ซีดเราก็จะหมดแล้วเนี่ย โอ้เหลือแค่3เอง จึ๊บโอเคเดี๋ยวผมเอา โชเวล เนี่ยเดี๋ยวเราไปหาซีดแถวนี้ รู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ยินนะได้ยินนะมานี่มานี่ ล่อมันมานี่ล่อมันมานี่ รอมันก่อน ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องหนี creeper เดี๋ยวมันจะทำลายฟาร์มเรา เดี๋ยวมันจะทำลายฟาร์มเราต้องหนี มานี่มานี่ creeper เฮ้ย come on come here จุบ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 ตอนนี้ก็หา seed ก่อน มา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  บุมบุมดิ โอเค ก็แค่เนี้ย เฮ้ย monster มันออกมาแล้วเหรอ ก็ปะเราไปนอนดีกว่าปะ ไปเดี๋ยวเราไปอุ้ยอุ้ย creeper เฮ้ย มาเข้าไปได้ไงอ่ะ เดี๋ยวรอมันออกมาก่อนอู้หู โอ้ โอ้ อือหือได้ได้ได้ พี่จะเล่นกับผมแบบนี้ใช่ไหม โอ้โหเซ็งเลย จึ๊บอ่ะซ่อม คือมันก็ต้องซ่อมแล้วนะ <laughs> โอ้โห ไอ้ creeper ศัตรูคู่อาฆาต อ่ะไปเดี๋ยวขอไปนอนก่อนแล้วกัน โอ้ฝนหยุดละ ลงไป จุ๊บ นี่กูไนท์ครับผมเดี๋ยวขึ้นไป สร้างบ้านต่อ ไม่ใช่สร้างบ้านต่อไปทำฟาร์มต่อ เดี๋ยวเราต้อง ขึ้นไปซ่อมอันนี้ โอ้โห โอ้โหลูกพี่ ฮะ นี่ อือหือ ลงมาด้วยเดี๋ยวขอลงไปครับเพิ่มก่อน จืบจืบ ครับรู้ว่า ไหนเอ่ยรั้วอยู่นี่ ใช้ไหมใช้ stick อ๋อเราขาด stick จุบ โอเค สามอันอ่ะสามอันน่าจะพอ คิดว่าพอดีแหละ จุบ แล้วก็ประตู ย่า อ่า ได้อยู่ได้อยู่ ไหนซีดเรา อือหือ แล้วมันลงมาได้ไงวะ โอเคโอเคช่างมัน ช่างมันละกัน หู นี่ นี่เราก็ปลูกใหม่ จึ๊บ อ่ะหมดแล้วเดี๋ยวเราไป หา seed ต่อ let's go นี่เลยทางนี้เลย จุบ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  มาเอา seed มา seed มาเยอะๆจุบ จุบ จุบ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  ผม skip ไปตอนหา seed ได้เยอะๆแล้วกันไป ตอนนี้ผมก็ได้ seed มาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราก็ไป ขุดดินต่อ นี่ ตรงนี้จึบจึบจึบ จึบจึบ นี่ จึบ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  น้ำมันจะถึงฝั่งนี้ปะเนี่ย อ๋อถึงเว้ย โอเค เออ seed มันจะพอไหมวะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไร ไม่พอ จึบจึบจึบ โอ้โหเหลือเยอะเลยเดี๋ยวผมไปหา seed ต่อแล้วกันไป let's go มาแล้วโอ้โห seed ได้มา20กว่าชิ้น <laughs> ไอ้20กว่าอันนะไป โอ้ได้ยินเสียงซอมบี้ว่ะ นี่นี่ จึบจึบ โอ้ เสียงซอมบี้มันอยู่ใกล้ๆนี่เองอะ ตรงไหนว่า นี่ปลูกไปอะโอเคนะโอเคอะ ไปเดี๋ยวผมเอา seed มาล่อไก่ดีกว่า นี่เปิดประตูไว้เดี๋ยวเราไปหาน้องไก่สัก2ตัวนะ ไป let's go จึ๊บน้องไก่อยู่ไหนจ๊ะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นน้องไก่แล้ว นู่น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  โอ้โหอยู่ไกลมาก นี่ปะ อุ้ย เกือบตก โอ้กระต่าย เอ๊ะเจ้าลานี่มันกินอะไรเนี่ย โอ้ไม่มาเว้ย อ้าวผมเห็นน้องไก่อยู่ทางนี้อะ เฮ้ยน้องไก่ไปไหนแล้ว น้องไก่อยู่ไหน เออ โอ้โอ น้องไก่ไม่อยู่อะ เดี๋ยวขอเดินหาน้องไก่ก่อน <laughs> ไปโอ้โหตัวเราก็เริ่มหิวแล้วมีอะไรกินวะเนี่ย อือหือไม่มีของกินซะด้วย ไปไปไป เดี๋ยวหาน้องไก่ก่อน ค่อยหาของกิน ตอนนี้มีน้องแกะแต่ไม่มีน้องไก่ว่ะ โอ้โห เดี๋ยวสักหน่อยมันก็เย็นแล้วเนี่ย กระต่ายน่าจะกินแครอทนะ ขอสำรวจทางนี้หน่อยสิ โอ้โหม้า เดี๋ยวขอต้องจัดการน้องแกะเป็นอาหารละ <laughs> อ่ะ โอเค โอ้โหหมู หมูก็น่าจะใช้แครอทแล้วนะ โอเค ไปไปไป เดี๋ยวไปทำอาหารก่อน น้องไก่ยังไม่ได้ตอนนี้เราก็ ปลูกแค่ผัก ไอ้ปลูกแค่ข้าวเล็กๆน้อยๆ ไปลงไป ลงไปดูของกินข้างล่าง เอ้ย ทำไมลงไม่ได้วะ วัด เอาบั๊กไปเนี่ย เออ จิบ โอ้โห ไม่มีของกิน เอาไปชิ้นหนึ่ง นี่เรามีกล่อง นี่ แล้วก็วางนี่ นี่ โอ้ เนื้อแกะ งำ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  อือหือ ยังไม่อิ่มซะด้วย ไหนมืดยัง โอ้ เริ่มจะมืดแล้ว เดี๋ยวเรานอนเลยแล้วกันนะ อื้อหือ กว่าจะลงได้ ไป กุณไนท์ฮะผม เย้ เช้าแล้ว เราไปหาน้องไก่กันต่อ ซีนมา เดินหาน้องไก่ ถ้าไม่มีแล้วก็อาจจะตัดคลิปเลย ตัดจบคลิป ง่ายๆ ดื้อๆ <laughs> จึ๊บจึ๊บ น้องไก่อยู่ไหนจ๊ะ ถ้าเราพาไก่ลงข้างล่างมันจะปีนขึ้นมาได้ไหม ผึ้งนะ แต่ไม่มีไก่ว่ะ โอเค ถ้างั้นรอข้าวโตแล้วก็ จับแค่แกะแล้วกัน ไป เดี๋ยวนะ ขอเดินดูอีกหน่อย มีไหมเอ่ย เฮ้ย พอต้องการไม่มี พอไม่ต้องการนี่เยอะ เยอะเกินปุยมุย เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูข้างบน ไป let's go ทีนี้ต้อง ขึ้นเนินตรงนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้โห พระอาทิตย์โคตรสวยเลย โอ้ ก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงซอมบี้ มันมีเหมืองอยู่ตรงนี้นี่เอง อันนี้แกะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการทีหลัง น้องไก่มีไหมเนี่ย โอเค แกะ เจอแกะ2ตัวแล้ว ข้าวมันยังไม่โตไงเราเลย ยังจับแกะไม่ได้ ไม่เจอไก่วะ <laughs> เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เอ้า หมานี่หว่า โอ้ <laughs> ไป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  กลับกลับ ไม่เจอเลย สัตว์ที่ต้องการไม่เจอเลยเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ไป ไปไป กลับบ้านกัน โอ้โหเหมืองตรงนี้ก็ลึกเอาเรื่องแล้วเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ เอาลง เฮ้ยจึ๊บ เดี๋ยวปิดตู ฮ่าฮ่า โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้คลิปไหนก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปละบุยบุย
But that's alright. Hush.